สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม Marvel Super War นะครับและแน่นอนนะครับวันนี้ Marvel Super War เขามีอัปเดต patch ใหม่นะครับผมซึ่ง patch นี้เนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงฮีโร่ด้วยนะครับผมซึ่ง ต้องบอกเลยว่า patch นี้เนี่ยปรับค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็มีแต่แบบตัว top ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งมีอยู่ประมาณ 9 ตัวด้วยกันนะครับผมมี Ancient One Angel Blade Spider-Man Mr. Fantastic Hela Thanos Sandman แล้วก็ Iron Man นะครับผมมีประมาณ 8-9 ตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาปรับอะไรบ้างนะครับผมจัดไปครับผม ตัวแรกนะครับ Ancient One นะครับเป็นตัว top ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ Ancient One เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็แข็งแกร่งมากนะครับผมตัวอื่นเนี่ยก็คือว่าเอาลงได้ยากมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาได้มีการปรับ skill ติดตัวใหม่นะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มความรุนแรงของ damage ขณะที่อยู่ในสถานะขั้นสูงสุดนะครับแต่ว่าได้ลดความสามารถในการยืนตำแหน่งแท้งลงไปนะครับจะบอกว่า nerf ก็ไม่ใช่นะครับผมเป็นการปรับปรุงปรับเปลี่ยนฮีโร่ซะมากกว่านะครับมาดู skill แรกที่เขาปรับใหม่นะครับนั่นก็คือ skill ติดตัวของเขานะครับเรียกได้ว่าเป็นการปรับใหม่เยอะมากเลยนะครับเมื่อ Ancient One ใช้วงแหวนแมนดาร่าแล้วก็เงาดวงตาเนี่ยเขาจะทำการสร้างอาณาเขตรอบตัวเองขึ้นมา 1 วินาที จากนั้นก็จะระเบิดแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับฮีโร่รอบข้างเมื่อเขาใช้2 skill นี้โดนฮีโร่นะครับเขาก็จะทำการเก็บ stack นะครับเมื่อเก็บครบ 5 ชั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเข้าสู่สถานะขั้นสูงสุดนะครับในขณะที่เราอยู่ในสถานะขั้นสูงสุดเนี่ยทุกครั้งที่ใช้ skill โดนฮีโร่เป้าหมายเนี่ยมันก็จะเพิ่มระยะเวลาของสถานะขั้นสูงสุดออกไปอีกนะครับและขณะที่เราอยู่ในสถานะขั้นสูงสุดเนี่ยก็จะ refresh cooldown ของ skill ที่ 1 แล้วก็ skill ที่ 2 ทันทีนะครับ skill 1นะครับที่ได้มีการปรับเปลี่ยนเวลาเรากดใช้เนี่ย Ancient One จะทำการปาวงแหวนแมนดาร่าออกไปนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายที่อยู่ในระหว่างทางแต่ถ้าอยู่ในสถานะสูงสุดเนี่ย Ancient One จะทำการปาวงแหวนแมนดาร่าออกไปเป็น2วงนะครับสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่โดนแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็จะได้รับโล่ดูดซับความเสียหายด้วยนะครับ skill ที่2นะครับที่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะเวลาเรากดใช้เนี่ย Ancient One จะทำการ warp ไปข้างหน้านะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะอัปเกรดความเสียหายจากการโจมตีธรรมดานาน 6 วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดให้ตัวเอง แต่ขณะที่เราอยู่ในสถานะขั้นสูงสุดเนี่ยก็จะลด cooldown ของ skill นี้ลงไปนะครับ skill 3เนี่ยก็เป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์เฉยๆนะครับก็คือว่าทุกครั้งที่เราใช้ร่างวิ่งทะลุผ่านศัตรูเนี่ยนะครับก็คือจะเก็บ stack มา 1 ชั้นนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆนะครับ Ancient One เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของเพิ่มประสิทธิภาพในขณะที่เขาอยู่ในสถานะขั้นสูงสุดนะครับแต่ว่าได้ลดความถึกของฮีโร่ตัวนี้ลงไปนะครับแล้วก็ skill ที่3เนี่ยได้มีการเพิ่มเอฟเฟกต์การเก็บ stack นะครับ ตัวที่2นะครับแองเจิลนะครับแองเจิลเนี่ยก่อนหน้านั้นก็เมื่อ patch ก่อนหน้านู้นนะครับผมเขาก็ได้มีการ buff ตัวนี้ขึ้น พอ buff ไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาจะทำการเคลียร์ creep ค่อนข้างไวมากนะครับ patch นี้เนี่ยนะครับเขาได้มีการปรับใหม่นะก็คือว่าลดความเร็วในการเคลียร์ creep ของตัวนี้ลง ปรับ skill ใหม่เพื่อให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสโต้ตอบกับฮีโร่ตัวนี้มากขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นการ nerf ฮีโร่ตัวนี้นะครับผมซึ่งได้มีการปรับ skill ที่1 skill ที่ 2 แล้วก็ skill ที่4 ultimate skill ของเขานะครับ skill ที่1เนี่ยนะครับเวลาเรากดใช้เนี่ยแองเจิลเนี่ยจะทำการเก็บสัญลักษณ์นะครับผมเวลาเราโจมตีธรรมดาหรือว่าใช้ skill ที่2นะครับแล้วก็สร้าง damage นะครับซึ่งไอสัญลักษณ์สร้าง damage ตรงนี้แหละนะครับเขาได้มีการลดโบนัสเปอร์เซ็นต์บวก damage ลงไปนะครับลดลงจากเดิมส่วนต่างเนี่ยประมาณ 10% นะครับ skill ที่2นะครับผมซึ่งลดความเสียหายต่อ creep lane นะครับจาก 200%เป็น 150% นะครับลดความเสียหายลงไปเล็กน้อย ลดเวลา cooldown จากการโจมตีทั่วไปจาก 0.5 เป็น 0.25 วินาทีนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่เราทำการอัปเกรด skill ที่ 2 แล้วเนี่ย skill ที่ 2 มันจะแรงขึ้นนะครับ ในขณะที่เราใช้ skill ที่ 2 เสร็จแล้วแล้วเรากดโจมตีธรรมดาโดนฮีโร่มันก็จะลด cooldown ของ skill นี้ลงไปนะครับ ซึ่งไอ้ cooldown ตรงนี้แหละนะครับผมเขาได้มีการลดจาก 0.5 วิเป็น 0.25 วินาทีนะครับผม แล้วก็ skill ที่ 4 นะครับ เมื่อเวลาเรากดใช้เนี่ยก็คือว่าเขาจะทำการสร้าง damage แล้วก็ได้รับโล่นะครับ ซึ่งไอ้โล่ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเขาได้ทำการลดนะครับผมก็คือว่าลดเกราะของ skill ที่ 4 นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่า patch นี้เนี่ยแองเจิลเนี่ยนะครับผมลด damage ของการเคลียร์ creep นะครับลด damage ของตัวเอง แล้วก็ลดโล่ของ skill ที่ 4 ด้วยนะครับผมโดนค่อนข้างหนักเลยนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ฮีโร่ตัวที่3นะครับผมกับเบลดนะครับเบลดเนี่ยก็เป็นฮีโร่ในตำแหน่ง jungle นะครับซึ่งมาใน patch นี้เนี่ยนะครับเบลดเนี่ยนะครับโดน buff ขึ้นเต็มๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดการโจมตีธรรมดานะครับการอัปเกรด skill ติดตัวนะครับบอกได้เลยว่า patch นี้เนี่ยฮีโร่ตัวนี้เนี่ยโหดขึ้นแน่นอนเลยนะครับผมได้มีการปรับอยู่2 skill ด้วยกันนะครับก็จะมี skill ติดตัวแล้วก็ ultimate skill ของเขานะครับ skill ติดตัวของเบลดเนี่ยนะครับผมได้มีการเพิ่ม damage ของการโจมตีธรรมดาเข้าไป แล้วก็ ultimate skill ของเขานะครับผมการโจมตีธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็คือว่าจะดูดเลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีเยอะขึ้นนะครับบอกได้เลยว่า skill ที่4 ultimate skill ของเขานี่นะครับผมแม่งโหดขึ้นแน่นอนเลยนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าสุดๆไปเลยนะฮะเบลดนะครับผมสำหรับ patch นี้นะฮะหวังว่าคนน่าจะเล่นเยอะนะสำหรับ patch นี้นะครับฮีโร่ตัวนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับเบลดนะครับ
Here we go.
ตัวที่4นะครับกับ Spider-Man นะฮะ Spider-Man เนี่ย patch นี้ก็ได้มีการ buff ขึ้นนะครับผม buff ขึ้นในส่วนของค่าสถานะพื้นฐานของฮีโร่นะครับแล้วก็ได้มีการอัปเกรด damage นะครับให้ตัวนี้เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำ damage ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมในช่วง late game นะครับสำหรับ patch นี้นะฮะได้มีการ buff ไปเต็มๆเลยนะครับ ได้มีการปรับ status พื้นฐานแล้วก็ skill ที่2นะครับซึ่ง status พื้นฐานเนี่ยนะครับเขาได้มีการเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟูเลือดแล้วก็เกราะของตัวเขานะครับแล้วก็ skill ที่2นะครับผมในขณะที่เราชักใยเนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ของการโจมตีธรรมดาเข้าไปนะครับก็คือว่าในขณะที่เราชักใยเนี่ยการโจมตีธรรมดามันจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นการ buff ขึ้นเต็มๆเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะฮะ ตัวที่5นะครับ Mr. Fantastic นะครับสำหรับ patch นี้เนี่ยนะครับผมได้มีการเพิ่มอัตราความแม่นยำของ skill ของเขานะครับก็คือว่าทำให้ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันโจมตีได้แม่นขึ้นนั่นเองนะครับ ได้มีการปรับ skill ultimate ของเขานะครับได้มีการลดเวลา cooldown นะครับจากเดิมเนี่ยมันจะเป็น 50 วินาทีทุกเลเวลนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาได้มีการปรับใหม่นะครับผมก็คือว่าเลเวล skill ยิ่งมาก cooldown มันก็จะลดลงนั่นเองนะครับลดลงสูงสุดถึง 41 วินะครับได้มีการเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผมทำให้เป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยนะครับผมติดมึนงงชั่วขณะนะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มความกว้างของ skill นะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มความเสียหายของ skill อีกนะครับเรียกได้ว่า ulti ของเขาเนี่ยนะครับผมโดน buff ขึ้นไปเต็มๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยโหดขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับ Mr. Fantastic นะครับผม เฮล่านะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมก็คือว่าได้มีการลดความสามารถในการเคลื่อนที่ของเขานะครับผมได้มีการลดความเสียหายต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น damage เอฟเฟกความเสียหายนะครับผมได้มีการปรับในส่วนของ skill ที่ 1 แล้วก็ ultimate skill ของเขานะครับซึ่ง skill ที่1เนี่ยนะครับผมได้มีการลดโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมลดลงจากเดิมเนี่ยส่วนต่างประมาณ 20% นะครับ แล้วก็ ultimate skill ของเขานะครับผมได้มีการลดเอฟเฟกต์ความเสียหายนะครับแล้วก็ได้มีการลดเวลา cooldown นะครับผมจากเดิมเนี่ย cooldown มันจะอยู่ที่ 65 วินาทีทุกเลเวล skill นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาได้มีการปรับใหม่นะให้ ultimate skill ของเขาเนี่ยนะครับยิ่งเลเวล skill มากเท่าไหร่ cooldown มันก็จะลดลงไปมากยิ่งขึ้นนะครับผม 65 60 55 วินาทีนะครับ ตัวที่7นะครับกับธานอสนะครับฮีโร่ตัวนี้ก็โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งธานอสเนี่ยนะครับเขาได้มีการปรับ ลดความสามารถในส่วนของ Reality Stone นะครับลดความสามารถในการรับ damage ของร่างแยกลง เพิ่ม damage ของการโจมตีทั่วไปให้ Space Stone เล็กน้อยนะครับนั่นก็คือปรับ skill ที่ 2 นั่นเองนะครับสำหรับ skill ที่2เนี่ยได้มีการลดโบนัส damage เมื่ออัปเกรดโจมตีทั่วไปจาก 120% เป็น 100% นะครับลดค่า HP แล้วก็อัตรารับความเสียหายของร่างแยก ลดระยะเวลาของร่างแยกจาก 10 วินาทีเป็น 5 วินาที แต่ได้มีการเพิ่มโบนัส damage การโจมตีทั่วไปเมื่ออัปเกรด Space Stone ให้กับสกิลที่ 2 นะครับ จากเดิมจะเป็น 75% นะครับ แต่ว่าอันนี้ปรับใหม่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเป็น 85% นั่นเองนะครับ ใครที่จะอัปเกรดอัญมณีให้กับสกิลที่2เนี่ยก็เลือกดีๆนะครับผมสำหรับ patch นี้นะฮะ แซนแมนนะครับแหมนานๆจะได้ปรับฮีโร่ตัวนี้นะครับสำหรับแซนแมนเนี่ยนะครับ patch นี้เนี่ยได้มีการ buff ขึ้นไปเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งได้มีการเพิ่ม damage ของแซนแมนนะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่ม CC เข้าไปนะครับผมก็คือว่าพวกเอฟเฟกควบคุมพวก stun นั่นเองนะครับให้กับฮีโร่ตัวนี้ได้มีการปรับในส่วนของสกิลที่ 1 สกิลที่ 3 แล้วก็ ultimate skill ของเขานะครับสำหรับสกิลที่1เนี่ยนะครับผมได้มีการเพิ่ม damage ของสกิลที่1นะครับแล้วก็ได้มีการลดเวลา cooldown ของสกิลที่1นะครับปกติเนี่ยสกิลที่1เนี่ยเวลา cooldown ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 8 วิหมดเลยนะครับไม่ว่าสกิลที่ 1 จะเลเวลเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาได้มีการปรับใหม่นะครับผมยิ่งสกิลที่1เลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ย cooldown มันก็จะยิ่งลดลงมากเท่านั้นนะครับผมลดลงสูงสุดเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ 7 วินะครับ สกิลที่3นะครับผมได้มีการเพิ่มโบนัส damage การพุ่งชนนะครับจาก 25% เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 100% เลยนะครับแล้วก็ ultimate skill ของเขานะครับผมได้มีการเพิ่ม CC นะก็คือว่าระยะเวลาการกระแทกลอยเนี่ยมันจะเยอะขึ้นตามเลเวลของสกิลนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการ buff ขึ้นทุกสกิลเลยนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมแซนแมนนะครับโหดขึ้นแน่นอนนะ patch นี้นะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่9นะครับกับ Iron Man นะครับ Iron Man เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการปรับนะจะมีทั้งปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงนะครับจะมีการปรับในส่วนของสกิลที่ 2 แล้วก็ ultimate skill ของเขานะครับสำหรับสกิลที่2เนี่ยนะครับผมได้มีการเพิ่มความกว้างของสกิลนะครับผมจาก 150 หลาเป็น 250 หลานะครับแล้วก็ ultimate skill ของเขาเนี่ยนะครับผมได้มีการลด damage ลงไปนะครับซึ่งก็ลดลงไปเล็กน้อยนะครับผมไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่ายังโหดใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ Iron Man ตัวนี้นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการปรับสมดุลฮีโร่นะครับผม โอเคนะครับก็จะมีการปรับประมาณเท่านี้นะครับ9ตัวสำหรับ patch ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับโอเคนะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับ Marvel Super War นะครับผมลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ